ขั้นตอนนี้ก็คือใส่ผักชีลงไปก่อนเลยนะครับ ทั้งหุงข้าวด้วยแล้วก็ต้มไก่ด้วยนะครับ ต้มไก่หุงข้าวไปพร้อมกันในหม้อทหารเยอรมันทำยังไงมาดูกันครับ ใส่ไก่ เกลือ ข่าตะไคร้ เติมน้ำครับ เติมไม่ถึงตุ่มบนด้านนี้เลยนะครับ ปิดฝา จุดไฟ เอาขึ้นต้มเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมข้าวกัน เทข้าวใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้ใส่น้ำไปเลยครับ แค่ขอบครับ เปิดหม้อเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็คือใส่ผักชีลงไปก่อนเลยนะครับ ตามใจชอบเลยครับ ใส่พริกขี้หนูสักเล็กน้อยนะครับ ชอบเผ็ดมากใส่มากครับ จากนั้นเอาข้าวที่เราเตรียมไว้ ใส่เข้าไปเลยครับ ปิดฝาครับ เสร็จแล้วลดไฟลงมาครับลดไฟลงมาให้ค่อนข้างเบาครับ แล้วปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ไฟอย่าให้แรงมากนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะทะลักขึ้นมาครับ แล้วก็อย่างหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวข้าวจะไหม้นะครับ เพราะมันเป็นเพียงแค่การ นึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวจะใช้แค่ไอน้ำครับ ยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ร้อนมากครับ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้ครับ อย่างได้ อย่างได้ เติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยครับมะนาวสักหน่อยฮะ พริกครับพริก อันนี้ก็จะได้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทั้งหุงข้าวด้วยแล้วก็ต้มไก่ด้วยนะครับ อย่างได้ อาจจะเพิ่มความหอมด้วยเครื่องเทศอบแห้งสักหน่อยนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ความหอม รู้เรื่อง รู้เรื่องว่าไก่สุกไหมนะฮะ นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย เจ้า ก็โอเคนะครับ ไปลอง ทำกันดู ไปลองทำกันดูครับว่าเป็นยังไง เราทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นครับ แล้วก็ มันก็จะง่ายขึ้นครับ ในช่วงที่รอเวลามัน มันสุกเนี่ย เราก็จะมีเวลาว่างครับ ไปเตรียมในเรื่องของ กางเต็นท์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ลองดูนะครับ ลองไปปรับเอาครับ ใครจะปรุงยังไงแบบไหนเอากันเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ่า